สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เช้าๆแบบนี้นะครับ ที่สวนบอนสีคุณธรรมนำบอนใบไทยงามๆนะครับ ที่มีนามว่าเพชรเมืองนนท์ครับเพื่อนๆครับ มาดูสิครับ เพชรเมืองนนท์นะครับ เป็นบอนสีใบไทยที่มีความโดดเด่นแบบ หลากหลายมากครับ มีความละมุนตาของสีดูครับ อย่างใบนี้นะครับนี่ฮะ เป็นบอนใบไทยนะครับ ทรงใบนี่ชัดเจนเม็ดสีชมพูนะครับ สวยมากนะครับ พอเวลาที่อยู่ในพื้นที่มัน ป้ายฮาเป็นสีขาวนะครับ ก็จะสวยเป็นสีชมพู แล้วก็มี เส้นใบนะครับ เป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ แต่ตรงฝั่งที่เป็นสีเขียวนะเม็ดสีชมพูขึ้น เส้นใบก็เป็นสีเขียวกระดูกสีเขียวต้องดูนะครับ ดูว่ามันอยู่ในช่วงไหนนะครับของสีใบนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าบางต้นอาจจะมีสีที่โดดเด่นก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับเพชรเมืองนนท์ เม็ดสีชมพู นิ่มตาเลยครับนี่ครับดูในพื้นสีขาวนี่จะมีออกแบบเป็นพาสเทลนิดๆครับนี่ครับดูใบนี้ใบที่ขาวล้วนๆเลยนี่จะออกพาสเทลชัดเจนนะครับพาสเทลเป็นสีชมพูนะครับ ขาวอมชมพูนะครับ นี่มีขาวอม เหลืองนะครับ แล้วอมชมพูในตัวแล้วเม็ดสีชมพูกระดูกสีชมพูโอ้โห อันนี้สวยงามจริงๆนะครับเพชรเมืองนนท์ครับเพื่อนๆครับ ใครที่ยังไม่มีควรจะหาสะสมไว้สักต้นนะครับบอน อันนี้แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีมากเลยนะครับ นี่ดูใบที่ด่างแล้วก็เปลอะ นี่ฮาร์ปครึ่งใบนะครับ มีแบ่งสีชัดเจน แล้วก็มีความเปลอะมีเม็ดออกมานี่มันเอกลักษณ์ ความสวยมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยฮะพอเวลาที่มันมารวมๆกันหลายๆอย่าง แล้วมันทำให้ดูมีเสน่ห์แล้วแบบมัน น่าครอบครองครับ ผมว่า หาเลยครับเพื่อนๆครับนะครับ ดูบอนให้มีความสุขนะครับนี่ครับใบเล็กๆน้อยๆยังสวยเลยครับ ดูบอนให้มีความสุขอย่าไปเครียดนะครับ เรามาจะลงใจกันด้วยความงามของราชินีแห่งไม้ใบครับนี่ครับ ใบที่เป็นสีเหลืองก็มีป้ายสีเหลืองเม็ดสีชมพูมันเด่นนะครับ มันสวยสะดือนี่ออกเป็นสีแดงๆเล็กๆเลยนะครับสะดือเห็นไหมตรงสะดือนะครับก้านก็ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยงาม สวยจริงๆต้นนี้นะครับ ต้องให้คะแนนไปเลยนะครับเต็ม100นะครับผมโอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วคราวหน้ากลับมาพบกับสวนบอนสีคุณธรรมใหม่ครับบอนต้นใหม่ๆครับ วันนี้ต้องสวัสดีครับ